สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ออกจากเชียงใหม่แต่เช้าเลยนะครับวันนี้
เนี่ยถ่ายรูปมันเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้วีระการ์ตูนอ่ะ
มาถึงพิษณุโลก
เวลามากินน่ะต้องให้ดีเชียว
ที่มานี่ก็คือตั้งใจจะมาที่วัดพระศรีรัตน มหาธาตุที่จังหวัดพิษณุโลก หรือวัดหลวงพ่อ
ยืนนิ่ง
พระพุทธชินราชนะครับ
ๆอย่าอ้อแอะนั่นแหละ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปที่วัด เราก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันก่อนนะครับ
มันต้องสองทีสิแจ๊ะ เพราะว่า
มาถึงนี่ก็เที่ยงแล้ว คนจึงไม่ค่อยมีเท่าไรนะครับ จริงๆแล้วที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านนี้คงจะมีคนเยอะพอสมควร
แม่
ต้มยำ
นะ
นะ
ทำไมไม่ห้อยขาล่ะมาห้อยขาทั้งทีนู่นน่ะ ที่ห้อยขาเยอะแยะ
อ๋อเขาเขานั่งข้างบน ห้อยขาไม่ต้อง
ขอน้ำแข็งสองเก๊กฮวยสองลูกชิ้นห้าไม้โต๊ะสามขออนุญาตแนะนำรายการนะครับ
พอมาถึงก็รีบสั่งอาหารกันเลยนะครับ
มาให้ค่ะแนะนำต้มยำสุโขทัยกับลูกชิ้นปิ้งจ้ะมีหมูตุ๋นน้ำตกน้ำใสแล้วตอนนี้จะเหลือเป็นข้าวมันไก่ต้มจ้ะ
เอาเป็นเส้นเล็กต้มยำ
ได้ครับใส่เกี๊ยวไหมครับเป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งจ้ะ
เอาไหมแม่
เกี๊ยวอะไรนะ
เป็นเกี๊ยวต้มจ้ะเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวหมูก็ได้เส้นเล็กต้มยำเกี๊ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งก็ได้มาเร็วพอสมควร
หนูอยากกินแค่นี้ก่อน
แม่นั่นมันมีกุ้งกับมีหมูด้วยนะ
เมื่อสมัยก่อนที่มาครั้งหนึ่งเมื่อสิบ
อ้าวหนูมีกุ้งเหรอ
อันนั้นน่ะมีกุ้งไหมแม่ดูที่
กว่าปีที่แล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ร้านนี้
อ้าวแล้วแม่กินไม่ได้อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่สั่งเป็นเกี๊ยวหมูแต่ของหนูนะมันเหมือนมันมีกุ้งสองตัว
นะครับเป็นอีกร้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ
อ๋อ
เมื่อเข้ามาที่นี่มาเจอร้านนี้เป็น
แต่ทำหมูไม่ทัน
นี่เนี่ย
ร้านแรกเรา
หมู
เนี่ยมีกุ้ง
ก็คิดว่าที่ไหนๆก็เหมือนกันก็เลยมา
มี
กุ้งอะไร
กินกันที่ร้านนี้
อันนี้มั้งแม่
กุ้งฝอย
แหละนะครับ
น่าไม่เหมือนกันเลย
ไม่ใช่กุ้ง
ไม่ใช่กุ้งในเกี๊ยว
ไม่ใช่กุ้งในเกี๊ยว
อ๋อไม่รู้ ไม่รู้
อยาก
เดี๋ยวดูก่อน
ของระดามีใช่ไหมล่ะ
มีกุ้ง แต่ว่าเกี๊ยวเขา
อ๋อของแม่มีหมู
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางต่อไปที่วัดพระพุทธชินราชซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนักนะครับ ที่จริงเดินไปก็ได้
หมูนะเกี๊ยวกุ้งด้วยนะอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ
เอาเส้นเล็ก
เขาเสนอ
เส้นเล็กเกี๊ยวกุ้งเส้นเล็กเกี๊ยวหมูไหมอะไรเงี้ยเกี๊ยวก็ห้าสิบ
แล้วมันเสนอทำไม
อ๋อ คือเซลล์เซลล์มันก็ขายขายขายแต่มันไม่รู้ว่าว่ามีของไหม
ขายอย่างเดียวมันไม่รู้ ใช่
เมื่อถึงที่วัดแล้วก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไหว้พระก่อน พระพุทธชินราชองค์จริงอยู่ในพระอุโบสถใหญ่นั่นนะครับ
เมื่อก่อนนี้ไม่มา
แต่ที่เขาให้กราบไหว้ปิดทองนี่ก็คือ พระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งตั้งอยู่ข้างหน้าพระอุโบสถใหญ่นั่นเอง ข้างในพระอุโบสถซึ่งพระพุทธชินราชองค์จริงอยู่ที่นั่น เขาไม่ให้จุดธูปจุดเทียน หรือเขาไม่ให้ปิดทองหรอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เข้าไปข้างในอุโบสถก็จะไปนั่งเฉยๆ ไปกราบไปไหว้เสร็จแล้วก็ออกมาดังนั้นการทำบุญหรือ กราบไหว้หรือปิดทองก็ต้องปิดกันข้างนอกเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ไม่ไม่ใครไปทำนะ
อ่ะ
ไม่หนุ่มมา
โอเคโอเค
เออไปทำกันที่ไหน
อยู่ที่กดพยายามกด ไม่ต้องกดแล้ว
กดแรงก็ไม่อยู่กดค่อยก็ไม่อยู่
อ่าไม่เป็นไร
ลื่น
กราบไหว้พระข้างนอก ปิดทองพระข้างนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเข้าไปในโบสถ์เพื่อไปกราบพระพุทธชินราชองค์จริงที่อยู่ในโบสถ์นะครับ วันนี้โชคดีที่คนไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาประเดี๋ยวเดียวก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ
ถ่ายอยู่ เออ
แต่ตอนออกเนี่ยออกด้านข้าง เดินออกมาทางด้านข้าง ที่วัดนี้ก็มีคนมากันเยอะมากนะครับ คล้ายๆกับที่วัดพระพุทธโสธรที่แปดริ้วนะครับ
สาธุชนท่านใดเนาะประสงค์ร่วมบุญถวายข้าวสารทั้งที่ ห้าด้วยกันโยม เออท่านใดจะร่วมบุญข้าวสารถังที่ห้ากองบุญข้าวสารถังละสองร้อยบาท
เสร็จ เรียบร้อยแล้วก็เดินออกไปที่
หรือท่านใดจะร่วมบุญด้วยตามกำลังศรัทธาก็สามารถมาร่วมบุญด้วยกัน
ลานจอดรถเพื่อไปขึ้น รถที่ตรงนั้น แล้วทีนี้ก็จะไม่ได้แวะที่ไหนแล้ว ก็จะเดินทางกลับบ้าน ซึ่งกว่าจะถึง ก็คงจะมืดค่ำเพราะระยะทางไกลมาก
อนุโมทนาบุญจ้า ขอบุญใดที่ท่าน ได้มาได้ด้วยดี
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ไปไงต่อตรงไปเอา